One two three สวัสดีทุกคนที่มาดูคลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะสำหรับใครที่ยังเล่นไม่เป็นและก็ไม่ได้มาดูคลิปก็ขออนุญาตนะคะไม่ ช่างมันวันนี้นะคะเราจะ คือตัวละครมันเต็ม ไม่นะตัวละครมันเต็ม ก็เราจะ ใช้ มอนี่สร้างก็แล้วกันสร้างทำมาเดี๋ยวนี้หรือจะใช้ทันจิโร่สร้างไปดี งั้นก็ใช้อันนี้สร้างไปก่อนถ้าใครอยากให้ทันจิโร่สร้างก็คอมเมนต์มาได้เลยนะโอเคปะ โอ้ยหนีออกไปก่อน เดี๋ยวกดจิ้มแล้วต้องลงคลิปใหม่ไม่เอานะ นี้ซุโกะเอาแบบไหนดีนะเอาแบบเที่ยวไหมแบบเที่ยวดีกว่า เที่ยวเล่นอะไรประมาณนี้ เมื่อวานเราใช้ทรงผมทันจิโร่แบบนี้ใช่ปะ งั้นให้เนซุโกะเป็นแบบนี้เนซุโกะจะ อันนี้คือส้มดีกว่านี่จะไปส้ม อันนี้เนซุโกะจะเป็นสีเดียวเนี่ยมันเยอะเกินไป ตรงนี้เป็นสีส้ม นี่เป็นสีส้มส่วนที่เหลือเป็นสีดำ เหลือเป็นสีดำดีกว่า นี่หน่อยประมาณนี้ก็ได้นะ ชุดเนซุโกะ เอาประมาณนี้เนซุโกะจะสีชมพู แล้วก็อันนี้จะเป็นอะไรนะสีส้มใช่ปะเราจะเน้นส้มชมพูนะคะครั้งนี้เราจะเน้นส้มชมพูเนาะ ถ้าสำหรับใครที่ไม่ชอบสีนี้ก็ไปดูคลิปอื่น นะบอกแค่นี้แหละ ตัวนี้จะเป็นสีส้มแล้วก็เป็นสีชมพูแบบนี้แล้วก็ เอาเป็นสี ส้มอยู่ไหนวะ ก็ชมพูประมาณน่าจะเฉดเดียวกันนะ เนซุโกะจะเอาแบบข้าวกระบอกไม้ไผ่ไหมข้าวขนมปัง ได้นะ เอาประมาณนี้ดีกว่านะแล้วก็ หมวก เนซุโกะเอามีด้วยก็แล้วกัน อันนี้ โบไหมไม่ เนซุโกะบอกไม่เอา น้องถ้าใครสงสัยว่า ไม่พี่ คือคุยกับใครเนซุโกะนางไม่ได้พูดอะไรก็ อันนั้นแต่งเองฮะอันนั้นแต่งเองฮะ ประมาณนี้แล้วก็ อาวุธของนางนะฮะ นางถ่ายรูปกับอะไรดี แล้วก็ ไอ้นางย้อมสีผมดีกว่า เป็น กระป๋องสีขาวนะคะส่วน สิ่งที่เราจะย้อมสีผมให้กลายเป็นสี สีอะไรดีสีเหลืองก็แล้วกันนะคะ แล้วก็ นางก็ยังกินไอศครีมไม่ใช่เอาไป อะไรดี หรือข้างนี้ไม่ต้องถือไหม เอาหนังสือไหมหนังสือก็ได้ หนังสือสีชมพู สีส้มบ้างกว่าสงสารน้องส้ม แล้วก็ท่าทางแบบนี้ก็ไม่ได้แบบนี้ก็ไม่ได้ แบบนี้ก็ไม่ได้ไม่มีโอ้แบบนี้มันคือเสื้อมันแหวกอ่ะ แบบนี้ไม่ได้แบบนี้ก็ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้แน่ ไม่ มีแผนดีๆมีแผนดีๆกาตานาเตกาบกบกบกบะชีอะฉันยังไม่ใช่ ช่างช่างนะช่างช่าง โอเคเข้าเรื่องดีกันเว้ยทุยเข้าเรื่องกันดีกว่า แล้วก็ เป็นสีเหลืองแบบนี้นะฮะ ผมก็จะเป็นสีเหลือง โอเค ตอนนี้ก็แอบเปลี่ยนสีปราณฮันจิโร่มีออมสินบอก คือมี คนบอกว่าน้ำตาลออกสีแบบ น้ำตาลแดงอ่ะก็เลยเอาสีแทนห้ามันเหมือนสีเลือดเกินไปอันนี้ต้องขออภัยเพราะมันมีแค่สีเดียวนะ อุ้ย เฮ้โทษที อ้าวเราออกมาทำไม แป๊บนึงนะ ลูกบอลแกออกไปด้วยแกไม่มีสิทธิ์ อ่ะ เอ้ยเขากดผิดอีกแล้ว งั้นเอาตรงนี้แหละอ่ะ ก็นางจะย้อมผมไหนว่าเนซุโกะเอ้ยเราเปลี่ยนสีตา นางจะออกตาสีชมพูชมพูใช่ปะประมาณนี้ไหมก็ นี่ประมาณนี้ แล้วก็ทันจิโร่นะฮะ นางไม่ได้จะฆ่าน้องนางนะแต่นางแค่จะเอา ไอ้ขวดสีมันออกเฉยๆออกไป แล้วก็ ขวดสีออกมา น้องไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ ไม่มีสิทธิเสรีภาพที่จะได้มัน กาดิออมีดูดาวอนาเดอเดนส์วอสเมนตุตาโอ้โหโอเคขอ โทษทีนะคะที่มี เสียงกรนของใครบางคนนะฮะ ก็ ขอโทษนะมีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษอย่าง อภัยมากมากซาปากาปาจัดจัดจัดเงียบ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 โอเคเลิกเล่นดีกว่า โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนลงคลิปนะครับผมบุยบุย ไซโยนาระ